รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับผม และเราไปกันต่อเลยนะครับสำหรับน้องเอ๋ยและคุณวีวีซึ่ง 4,000 ตรงกลาง เป็น 4,000 ของการเดิมพันที่จะทำให้คุณวีวีกลับมาตีเสมอกันได้ที่ 8,000 ดาวินชี่ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์ครับคุณวีวี รหัสภาพมาครับ เฮ้ยครับ
หมายหัวค่ะ
หมายหัว ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับ หอหีบ ไปใส่กับคำว่ามัวก็กลายเป็นหมัว และสุดท้ายปากกาอยู่ไหนหาไม่เจอเลยก็คือหายนั่นเองหมัวหายผวนกับ หมายหัว 12,000 ต่อ 4,000 ครับ เอาละเมื่อกี้เรายังดึงกลับมาได้ครับคุณวีวีพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไร สู้ต่อครับมี 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
ขอ1,000ก่อนค่ะ
1,000 ก่อนนะครับได้เลยครับผมรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับ ดาวินชี่ขอ4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รถยนต์แกนข้าวโพด10 บาท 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 รถยนต์แกนข้าวโพด10 บาท
คิดว่าได้ไหมคะ
มีใครได้ไหมครับ
เบอร์4
คาราคาซัง
คาราคาซังถูกต้องครับผมคุณนกยูงครับ
โอ้ ย น่าเสียดาย
น่าเสียดายมากแต่อย่างที่บอกพอเป็นทีมสตีลไง มีสิทธิ์ครั้งเดียว
ใช่
ถ้ากดแล้วตอบผิด คือกลับบ้านรถยนต์ก็คือคานะครับแกนข้าวโพด10 บาทเขากำลังบอกราคาสั่งอยู่นะฮะคาราคาสั่ง
สั่ง
รับไป 2,000 ครับ Davinci เกือบไปแล้วคุณนกยูงนิดเดียวเองนะฮะแต่ตอนนี้ครับ ทางเอ๋ยนะครับเหลืออยู่ 11,000 นะครับคุณวีวี 3,000 สู้กันมาครับแบบอัตโนมัติคนละ 2,000 ตรงกลาง นั่นหมายความว่าคุณวีวีจะเหลือ 1,000 ทันทีนะครับและถ้าเกิดไม่สามารถดึง 4,000 นี้กลับไปได้ข้อหน้าไม่ว่าจะยังไงก็ต้องหมดหน้าตักแบ่งเล่นไม่ได้ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เป็นผืน ไม่ได้มาทางตรง เป็นผืน ไม่ได้มาทางตรง
ไปครับ
ผ้าอ้อมค่ะ
ผ้าอ้อม ถูกต้องครับ เป็นผืนนะฮะก็คือผ้านั่นเองนะครับและไม่ได้มาทางตรงก็เพราะเรามาทางอ้อม
ค่ะ
ผ้าอ้อม 13,000 ต่อ 1,000 ครับ นั่นหมายความว่าสำหรับรหัสต่อไปนี้คุณวีวีต้องหมดหน้าตักนะครับหมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาส หมดหน้าตักคุณวีวีครับ
ส่งกำลังใจให้ค่ะ
2,000 ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของคุณวีวี Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณวีวีครับ
ราเมนค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เห็นไหม
เกือบไปแล้วเชียว
เห็นไหมอยู่ได้ด้วยดึงกลับมาได้จนได้ภาพแรกโอ้โหราขึ้นเต็มเลยนะครับบนขนมปังและภาพที่สองผู้ชายหลายๆคนภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเมนรวมกันเป็นราเมน
ค่ะ
2,000 ต่อ 12,000 ครับ
การลงต่อไปนี่สิ
ใช่ตั้งสติและสมาธิไว้เลยอย่าให้หลุดเพราะเอ๋ยครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
หมดหน้าตักคุณวีวีอีกหนึ่งครั้งครับ เก็บ tempo นี้ไว้เก็บ beat นี้ไว้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณทำได้อีกกลับมา 4,000 อย่างแน่นอน
ค่ะ
4,000 ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของคุณวีวีอีกครั้ง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เฮ้ยครับ
สบตา
สบตา ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือน้องซาร่านะครับผมแต่มาแค่ครึ่งเดียวก็มาแค่ซานะฮะแล้วก็ภาพสุดท้ายโอ้โหผู้ชายตบกัน
ค่ะ นี่ตบ แบบฟูลเทิร์นเลยนะคะเนี่ย
ตบหัวหมุนจริงๆนะฮะซาตบ ผวนกับสบตา ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่ 46 ครับ และขอเสียงมือดังๆให้กับคุณวีวีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ คุณวี่ คุณไม่อ่อนล้าบ้างเหรอคะเอ๋ยคะ ยินดีจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ดิฉันก็ยินดีให้คุณอยู่ต่อแต่ดิฉันไม่รู้ว่าคนต่อไปนี้จะยินดีให้คุณอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าเขามาเต็มแน่นอนแม้ตอนนี้เขาจะหลบตาอยู่แต่เขาจะไปสบตาคุณข้างหน้าค่ะแรนดอมเลยค่ะ หยุดอยู่ที่
มาแล้วเบอร์ 5 ครับผม
เบอร์ 5 ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อโกครับ
คุณโก เหมือนยังไม่ได้กด steal กันเลยเนาะ
ยังเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณต้องลงไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คงพร้อมแล้วล่ะครับ
คงพร้อมนะเอาใจช่วยค่ะคุณโกสู้ๆค่ะ
เชิญคุณโกครับ สวัสดีครับคุณโกครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
อยู่กับเราสักพักหรือว่าเพิ่งมา
สักพักหนึ่งแล้วครับ
สักพักนี้ยังไม่ได้สตีลเลย
มีกดบ้างครับแต่ว่ายังไม่ค่อยทันคนอื่นเขาแล้วก็บางทีน้องเอ๋ยได้หมดเลย
ยังไม่ทันคนอื่นเขา ใช่ไหมมาไม่ถึงเราสักทีแต่ตอนนี้มาถึงเราแน่นอน
น้องเอ๋ยกดไวมากครับ ครับ
ขอให้กดได้ก่อนเอ๋ยคนเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs>
เราได้ตอบและได้เอาเงินเข้ากระเป๋า
ครับ
อย่างแน่นอนนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับไปครับ Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
บีบน้ำผลไม้ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน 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 บีบน้ำผลไม้ เอามาคลุก
เบอร์ 8
เบอร์ 8 ทีม
เคล้าให้เข้า
ค่ะ
สตีลกดแล้วนะครับ
กัน
โอ้โห เกือบหมดเวลาแต่ว่ากดไว้แล้วตอบว่าอะไรคะ
ค้ำยันครับ
คำยัน รับไป 2,000 ครับ
และรับดีน่ากลับบ้านไปอีกหนึ่งเซตค่ะ
บีบน้ำผลไม้ก็คือการคั้น
ค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก็คือการยำ คั้นยำ ผลกลับ ค้ำยันนั่นเอง นิดเดียวนะครับ เสียไปนะครับข้อแรก 4,000 ตอนนี้เหลือคนละ 8,000 สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง และลองดูอีกครั้งครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์ 9 ค่ะ
เบอร์ 9 ทีมสตีลครับ เฮ้ยครับ
ต่างด้าวค่ะ
ต่างด้าว ถูกต้องครับ ภาพแรกภาพของคุณต้านะฮะใส่วอแหวนเข้าไปก็เป็นเต้าและภาพสุดท้าย
อ๋อ
ใบไม้สีด่างก็เป็นด่างเต้าด่าง
ค่ะ
ต่าง
ดาว
ดาว 10,000 ต่อ 6,000 ครับ
น่ารักอะไอ้เต้า ไอ้เต้าน่ารัก
โกครับเหลือ 6,000 ครับสู้เท่าไหร่ครับ
3,000ครับ
ว้าว
3,000 เลย
สุดยอด
มาเป็น 6,000 ตรงกลาง
สู้ค่ะ
6,000 โอกาส พลิกชีวิตขึ้นนำ ของคุณโกครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ กรอกฟี เฮ้ยครับ
ไมเกรน
ไมเกรน ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือการไอก็ตั้งไอไว้ใส่มอมาเข้าไปก็เป็นไม
ค่ะ
ไม่
และภาพสุดท้าย พี่เอของเรา นะฮะขอกฟีก็คือ กรน
กรน
ค่ะ
ก็คือสระเอแล้วใส่กรนเข้าไปก็เป็นเกรนไมเกรน 13,000 ต่อ 3,000 ครับ
แต่เมื่อกี้คุณโกเองก็พุ่งตัวไปกดแต่ไม่ทันเอ่ยนะคะ
ไม่ทัน เมื่อกี้สู้มา 3,000 ตอนนี้เหลือ
ค่ะ
3,000 สู้เท่าไหร่ครับ
ขอ 2,000 ก่อนแล้วกันครับ
ก็ยังหนักอยู่
2,000 มา 2,000 ครับรวมกันเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ3พยางค์ครับ เอ๋ยครับ
กระหายน้ำค่ะ
กระหายน้ำ ถูกต้องครับ เป็นภาพของสาวคนหนึ่งที่มีกระขึ้นมาแล้วก็ หายไปกระหายและภาพสุดท้ายคุณน้ำนั่นเองกระหายน้ำ
ค่ะ
15,000 ต่อ 1,000 ครับ หมดหน้าตัก แต่ยังไม่หมดโอกาสนะครับคุณโกครับ
ครับ
สู้ต่อ
ครับ
หมดหน้าตักคุณโอครับคนละ 1,000 ครับรวมเป็น
สู้ๆค่ะคุณโก
2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
อือเสร็จแล้วแต่ไปไม่ทัน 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 อือเสร็จแล้วแต่ไป
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งคุณแจ็คนะฮะกดไว้นะครับ
ไม่ทัน อือเสร็จแล้วแต่ไปไม่ทัน
รอครับรอ
โอ้โหได้ตอบเอาละค่ะตอบว่าอะไรคะคุณแจ็ค
สุดสายครับ
สุดสาย รับอีก 1,000 ครับคุณแจ็คครับ
และรับอีกเช่นเคยเลยนะคะสำหรับดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันให้คุณแจ็คไปอีกค่ะ
อีกคำหนึ่งที่เวลาเขาพูดว่าเสร็จแล้วเนี่ยแปลว่าเราสุดเราสุดครับผมไปไม่ทันก็คือสายรวมกันเป็นสุดสาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมยินดีด้วยครับคุณแจ็คครับ
ยินดีด้วยค่ะ
แต่ถึงแม้คุณแจ็คจะเป็นคนปิดจ็อบให้นะครับแต่นั่นก็หมายความว่าคุณเอ๋ยครับผมปิดจ็อบแชมป์สมัยที่ 47 สำเร็จพร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก 14,000 บาทครับ
ว้าว
แล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณโกด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณโกขอบคุณค่ะ
ไปอีกหนึ่งสมัยแล้ว 47 สมัย ขึ้นป้องกันสมัยที่ 48
ค่ะดิฉันก็ยังไม่ยอมแพ้แล้วกันดิฉันขอส่งคนต่อไปไปหาเขาอีกเช่นเคยค่ะแรนดอมเลยค่ะ โอ้โหเหมาะมาก เบอร์9ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อเมฆครับ
แล้วกำลังเหมาะเลยเพราะ2รหัสหลังๆเมื่อกี้คุณกดทั้ง2ข้อแต่คุณไม่ได้ตอบเพราะเอ๋ยสกัดคุณไว้ ได้เวลาเอาคืนแล้วนะเมฆ
ครับ
จัดการเลยนะคะปรบมือให้เมฆด้วยค่ะ
ครับ
เชิญคุณเมฆครับ สวัสดีครับคุณเมฆครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเมฆ
ตอนนี้เป็นนิสิตครับกำลังเรียนอยู่ปีที่1ครับคณะศึกษาศาสตร์ครับ
เพิ่งปีที่หนึ่งเลย
ครับ
สดๆร้อนๆวันนี้มา Davinci
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมตอบไหมจ๊ะเอ๋ย
พร้อมค่ะ
เมื่อยหรือยังคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ สู้ต่อไปมา
สู้
Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับ และสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ธนภพโบกให้เกิดลม ธนภพโบกให้เกิดลม ธนภพโบกให้เกิดลม
เอ๋ยครับ
ต่อต้านค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ธนภพโบกให้เกิดลม
เบอร์5กดไปแล้วนะคะ
ธนภพโบกให้เกิดลม
เบอร์ 5ทีมสติล
ไม่ทันแล้ว
ธนภพโบกให้เกิดลม
กดรออยู่แล้วนะครับ
ธนภพ
โอกาสเป็นของคุณแล้วคิว2 พยางค์มาตอบเลยค่ะ
ไม่ได้ ครับเชิญครับ
ต่อพัดตัดพ้อครับผม
ถูกต้องครับผมรับไป 2,000 ครับ
โอ้โห ตรงนี้ไม่ต้องตัดพอแล้วเพราะว่าเรามีนีน่ากาบ้าให้กับคิว
ธนภพนะฮะก็คือคุณต่อนะครับผมโบกให้เกิดลมก็คือการพัดนั่นเอง
ค่ะ
นะฮะต่อพัดผวนกลับตัด เพาะ ไม่เป็นไร ยังอยู่อีกคนละ 8,000 ครับลงมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์7ค่ะทีมสตีลค่ะ
เบอร์ 7กดแล้วนะฮะ10 วินาทีครับ เอ้ยครับ
หนูทดลอง
หนูทดลอง ถูกต้องครับ หนูนะครับผมภาพแรกแล้วก็ทหารเด็ก
เด็ก
ก็ทอทหารกับดอเด็กเป็นทศและภาพสุดท้ายวงที่ดินสอที่ยาวกว่าหรือที่มีขนาด ลองนั่นเอง หนู ทดลอง 10,000 ต่อ 6,000 ครับ และแล้วแชมป์ของเราก็กลับมานะครับผมยืน ที่ 10,000 ในขณะที่น้องเมฆของเราก็ยังโอเคนะครับผมยังอยู่ที่ 6,000 สำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ